ใส่ไก่บ้านนะครับ
แซ่บแห้ง
ใช่ปะ
แซ่บแห้ง เดี๋ยวมากินอีกหลายๆคนใช่ไหมว่า
อื้อหือสุดยอดเลยกินหอนย่างไปกินข้าวปลาแล้ว ครับก็สวัสดีนะครับทุกๆคนครับ ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมีเมนูอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปถามแม่ครัวกันเลยครับไปเลย คุณแม่วันนี้จะทำอะไรครับเมนูวันนี้
จะทำต้มไก่บ้าน ต้มยำไก่บ้าน
ครับวันนี้นะครับก็จะทำต้มยำไก่บ้านนะครับใส่ใบมะขามด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการทำนะครับว่าทำยังไงบ้างครับ ก่อนอื่นเราก็มาดูวัตถุดิบก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง ครับก็มาเริ่มทำกันเลยครับ หั่นข่าก่อนครับเริ่มแรก หั่นข่าอ่อนครับ จากนั้นนะครับก็หั่นตะไคร้นะครับ ก็ใบมะกรูดครับ ใบมะกรูดหั่นไหมหรือว่าเด็ด ใบมะกรูดใช้การฉีกเอานะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับก็หั่นผักชีนะครับ ครับหลังจากที่เราหั่นผักเตรียมอะไรเสร็จนะครับก็มาถึงขั้นตอนวิธีการทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราเติมน้ำเปล่าก่อนครับ ครับหลังจากที่เราเติมน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะใส่ พริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็รากผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย หลังจากที่หม้อเราเดือดนะครับเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะครับใส่ลงไปเลย จากนั้นนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ครับหลังจากที่หม้อเดือดนะครับเราก็จะทำการปรุงรสนะครับ ก็ใส่ผงปรุงรสครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาครับ แล้วก็ใส่ผงชูรสครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อครับ ครับ หลังจากที่ ไก่สุกนะครับ หม้อเดือดนะครับ เราก็จะทำการชิมรสชาติก่อนนะครับ
โอเคแล้วค่ะ
อร่อยนะ
อร่อย แล้วเราก็ ใส่ใบมะขาม
ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะใส่ใบมะขามนะครับ ใบมะขามอ่อนนะครับ ครับ หลังจากที่เราเอาใบมะขามลงนะครับ เราก็จะมาชิมอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้ไหม
เปรี้ยวโอเค
เปรี้ยวนะครับ โอเคแล้วนะครับ ครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาใส่ ต้นหอมใส่ผักชีนะครับ ที่เราหั่นไว้นะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายไหม
ค่ะ
โอเค ตัวนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้มยำไก่บ้านนะครับ
ว้าว
ต่อไปนะครับ เราก็จะพา ทำแจ่วนะครับ ทำแจ่วปลาร้านะครับ กินกับต้มไก่นะครับ เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะคั่วข่านะครับ หอม กระเทียมนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับ ครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะตำ หอมกระเทียมนะครับ ที่เราคั่วไปเมื่อกี้นะครับ
หอมไหม
แล้วเราก็มาทำการปรุงกันเลยครับ ครับ จากนั้นนะครับก็ใส่พริกป่นนะครับ
ก็ใส่น้ำปลา
แล้วก็ใส่น้ำปลานะครับ
นิดนึงเพราะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาร้าอยู่
น้ำปลาก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะเราจะใส่น้ำปลาร้าอยู่นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะครับ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ผงชูรสครับ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะครับ
โอ้ยจะใส่มะกอกด้วยนะคะ เพื่อความหอม
แล้วก็ใส่มะกอกนะครับ เพื่อความหอม
แล้วเราก็จะมาหั่นต้นหอม
แล้วก็หั่นต้นหอมนะครับใส่ แล้วก็หั่นใบมะกรูดใส่ครับ
ซอยไปไหนก็บ้าง ก็ใส่เลยค่ะ ใส่ลงไป
แล้วก็ใส่ลงไปในแจ่วเลยนะครับ
ก็มีผักชีที่เราหั่นไว้แต่เราไม่
แล้วก็ ผักชีครับ ผักชี
จากนั้นเราก็จะมาใส่น้ำซุปต้มไก่นะคะ
แล้วก็คน
ไก่ดอก
แล้วก็ใส่น้ำซุปต้มไก่นะครับ โอ้ยหอมเด้ คิดฮอดยามไปกินข้าวไปสาปลาเด้
ปลา
กินข้าวปลาไปสาปลาไปสู่ปลา กินต้มปลาแจ่วหอม
ซิมก่อน
ชิมเบิ่งแซ่บปะ
แซ่บแห้ง
แซ่บปะ
แซ่บแห้ง เก็บไว้กินอีกหลายๆมื้อเลย
ขอชิมแป๊บนึงนะครับ สุดยอดเลย กินฮอดยามไปกินข้าวปลานะ สุดยอดสุดยอด
แล้ว
ครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนของเรานะครับ แล้วก็แจ่วปลาร้านะครับ กินกับต้มไก่ มาเด้อพี่น้อง กินต้มไก่จ้ำแจ่วปลาร้านำกัน แซ่บๆยามแลง